สิงคโปร์ได้ปฏิเสธการเข้าประเทศของนายนาธาน ลอนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวฮ่องกงที่ลี้ภัยซึ่งเป็นการเผชิญกับผลประโยชน์แห่งชาติของสิงคโปร์การปฏิเสธนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อลอพยายามเข้าประเทศสิงคโปร์เพื่อเข้าร่วมการประชุมลับทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการกดดันอะไรบ้างที่มาจากฝ่ายภายนอกหรือเป็นเพียงการตัดสินใจของรัฐบาลสิงคโปร์เท่านั้น สิงคโปร์ปฏิเสธนักเคลื่อนไหวฮ่องกงความสงสัยเกี่ยวกับการกดดันและการเมือง รัฐบาลสิงคโปร์ได้ปฏิเสธการเข้าประเทศของนายนาธาน ลอนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวฮ่องกงที่ลี้ภัยอยู่ในสหราชอาณาจักรแม้ว่าลอได้รับอนุมัติวีซ่าแล้วก็ตามแต่ทางการสิงคโปร์กล่าวว่าการปรากฏตัวของลอไม่เป็นไปเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติของสิงคโปร์ทำให้เกิดคำถามว่ามีเหตุผลอะไรที่มาปฏิเสธนักเคลื่อนไหวชาวฮ่องกงนี้ ลอได้เปิดเผยว่าเขาเดินทางถึงสิงคโปร์เพื่อเข้าร่วมการประชุมลับที่จัดขึ้นเฉพาะผู้ได้รับเชิญแต่ถูกกักตัวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองหลายชั่วโมงก่อนถูกส่งตัวกลับทันที นายลอถูกนำตัวกลับไปยังซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นจุดที่เขาเดินทางออกมาก่อนหน้านี้และกระทรวงมหาดไทยสิงคโปร์ได้ชี้แจงว่าผู้ถือวีซ่าต้องผ่านการตรวจสอบเมื่อเข้าสู่ประเทศและในกรณีนี้ลอถูกส่งไปตรวจสอบด้านความมั่นคงเพิ่มเติมก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตัดสินใจไม่อนุญาตให้เข้าประเทศ สิงคโปร์ได้ยืนยันว่ามีจุดยืนชัดเจนในการไม่ยอมให้การเมืองต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแม้ว่าสิงคโปร์จะมีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับฮ่องกงแต่ก็ไม่ยอมให้นักเคลื่อนไหวเข้ามาเพื่อเกี่ยวข้องกับการเมืองของสิงคโปร์ ลอเป็นอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงและเป็นหนึ่งในนักกิจกรรมแปดคนที่รัฐบาลฮ่องกงประกาศจับในข้อหาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวว่าตนเชื่อว่าการถูกปฏิเสธมีเหตุผลทางการเมืองและไม่แน่ใจว่ามีแรงกดดันจากจีนหรือไม่โดยลอย้ำว่าได้ยื่นขอวีซ่าแบบเข้าออกล่วงหน้าแล้วและได้รับการอนุมัติแต่ไม่ได้รับการสอบถามหรือให้เหตุผลใดๆในการปฏิเสธ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้กล่าวว่าแต่ละประเทศมีสิทธิกำหนดกฎเกณฑ์การเข้าออกของตนเองและเรียกลอว่าเป็นผู้ก่อกวนที่ต่อต้านจีนและต่อต้านฮ่องกงซึ่งถูกตำรวจฮ่องกงขึ้นบัญชีดำตามกฎหมาย ลอเป็นหนึ่งในแกนนำการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยที่มีชื่อเสียงที่สุดในฮ่องกงและได้หลบหนีออกนอกประเทศในปี สองพันยี่สิบ หลังจีนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติซึ่งทำให้เขาถูกจับในข้อหาความมั่นคงแห่งชาติและได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในสหราชอาณาจักรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันทางการฮ่องกงเสนอรางวัลกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ฮ่องกงสำหรับข้อมูลนำไปสู่การจับกุมเขาและนักกิจกรรมคนอื่นๆแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สิงคโปร์ดำเนินมาตรการเกี่ยวกับนักกิจกรรมฮ่องกงก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลสิงคโปร์เคยสั่งปรับนักเคลื่อนไหวท้องถิ่นที่จัดเวทีออนไลน์โดยมีโจชัวหว่องนักเคลื่อนไหวชื่อดังจากฮ่องกงเข้าร่วมผ่านวิดีโอคอล และนี่เป็นความสงสัยที่ควรพิจารณาว่ามีการกดดันอะไรบ้างที่มาจากฝ่ายภายนอกหรือเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลสิงคโปร์เท่านั้นการปฏิเสธนี้ทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการกดดันอะไรบ้างที่มาจากฝ่ายภายนอกหรือเป็นเพียงการตัดสินใจของรัฐบาลสิงคโปร์เท่านั้น ทำไมสิงคโปร์จึงต้องการปฏิเสธนักเคลื่อนไหวฮ่องกงนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างสิงคโปร์กับจีนและฮ่องกงมีผลกระทบอย่างไรต่อการตัดสินใจนี้ คำถามเหล่านี้ยังคงอยู่เป็นลักษณะที่สิงคโปร์ต้องตอบโจทย์ในอนาคต